เขาถูกกัน
เลขอีหยังล่ะแม่
เลขติกมันได้มาแต่กี้เนาะ779 ตรงเป๊ะ เขาได้เป็น 10 ล้านพุ้นน่ะ
ป๊า
ของพระธุดงค์ติแม่
แม่น บาดนี้มาช่วงนี้อีกพุ้นน่ะ ขนคิงแม่น้อยทุก
บ่แม่นของแม่
ขนคิงแม่จุฑามาศลูก <laughs> บาดนี้มาสู่อันต่อมาอีกหาหนึ่งอะเนาะ
อืม
เขาก็ถูกอีก เขาได้ตั้ง 4 ล้าน 5 ล้าน
โอ้
เจ้าเฮ็ดจังได๋ เฮาบ่มีเงินสิไปซื้อ
ใครเนี่ยแม่
ฮะ
ที่พูดถึงเนี่ยคือใครครับ
พระธุดงค์
พระธุดงค์ โอ้
แม่น
ย
ลูกศิษย์เพิ่นถืก
อันลูกศิษย์เพิ่นถืก ลูกศิษย์เพิ่นหาเพิ่นถืก
แม่อุดรบ่เอามาออกช่องจักเทื่อเนาะ
บ่
เอาแต่เลข
สองอันเทื่อสามเทื่อบ่เอามาออกช่องจักเทื่อ เพราะว่า อันพวกแอดมินเพิ่นบ่มาหา
ไม่หาแล้วเนาะ เลขไม่เข้าสักทีเนาะ
นั่นล่ะ บ่มาหา บ่มาหาผู้หนึ่งก็ต้องมาหาผู้หนึ่งนะแหม
โอ้
ถ้าพากันพลาดพลั้งไปเบิดเลย
พระธุดงค์เนาะ
เออ
แม่
พลาดพลั้งไปเบิด แต่อันจันจิราอยู่นี่ก็ยังบ่มาหา
เอ้า แม่คือไปได้เลขเพิ่น แม่เป็นลูกศิษย์เพิ่นบ่
ก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นก็โทรมาให้
งวดเมื่อกี้ 51 ใช่ไหมครับแม่
แม่น
51 ก็ถูกกันหลายเลยใช่ไหมครับ
ถูกกันหลายเลย บัดนี้เพิ่นก็โทรมาหา ถืกบ่ว่าซั่น ถืกได้ บ่ให้เลขว่าซั่นดอกว่า ให้แต่ผู้ให้ แม่ว่า
บ่ได้ให้เบิดซุคน
บ่ได้ให้เบิดซุคนน่ะ ผู้ใดติดตามเพิ่นมันก็ได้หั่นเด้
แม่อุดรบ่ได้ไป
บัดนี้แม่อุดรก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยบ่ได้ตามหากัน
งวดนี้ละเนาะ
ได้เฉพาะลูกศิษย์ที่เขาติดตามใช่ไหมครับแม่
ติดตาม
เราก็เลิกติดตามกันนานแล้วเนาะ
เลิกติดตามนานแล้ว หายไป เพิ่นค่าแต่ไปตุ้มติ๋มตุ้มติ๋มอยู่ไส
เอาแม่ แม่คะ มื้อนี้โทรให้สดๆ ได้บ่
เออ
เบิ่งก่อน
อย่าปาก อย่าปากนะ
เอาฟังสดๆ นะครับผม
ถือเป็นหลักล้านบ่ธรรมดาเด้เนาะ ลูกศิษย์
10 ล้านไหม
โอ้
มันถูกหลายตัว อยู่บ่ล่ะ
ลองโทรเบิ่ง
ฟังชัดๆ นะครับผม
เปิดลำโพงแม่แม่
แม่เปิดลำโพงหน่อยครับ
อย่าเพิ่ง เพิ่นเว้าก่อน ฮัลโหล สวัสดีจ้า อันเมื่ออันงวดนี้ งวดวันที่ 16 ได้ตัวไหนจ้า
725
เขียนไว้ เขียนไว้
ตัวไหนนะแม่
07
725 07 กับ 18 725
เออ 18
18
18 725 07 กับ 18
จ้ะ
เท่านี้บ่
เท่านี้บ่ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
จ้า ให้ได้เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ให้ดังระเบิดเด้อ แอดมินเพิ่นมาถ่ายทำ ค่ะ ให้ได้ใส่อันอิหยังเกาะ ให้ได้ใส่กันดอน
กันหลอน
อ๋อ เป็นบุญบ่แม่
เป็นบุญวันที่ 22
อันนี้ฟังชัดๆ จากปากปู่เลยเนาะ
แม่น ฟังชัดจากเพิ่น
อ๋อ
กันดอนวันที่ 22 นำเด้อพี่น้องเอ้ย
เบอร์แม่อุดรเบอร์ใดหาเอฟซี
งวดเบิ่งหั่นน่ะ เพิ่นบอกอันบุญแม่นบ่ 22 มันออก 00 มันยัง 22 นำ
เอา
ให้เราให้อัน
เบอร์โทรเบอร์ใด
เขียนใส่เลยก็ได้เจ๊
เขียนใส่ของเจ๊น้องก็ได้
เขียนใส่นำแม่เด้อ 22 น่ะ
22 มาจากไหนแม่
กับแม่นบ่
เอา 22 กับแม่น เบิ่งหั่นเพิ่นบุญเพิ่นน่ะ บุญเพิ่นนี่กันดอนนี่ 22 มันออก 00
โอ้ อันเป็นบุญกันหลอน
เป็นบุญกันดอน
เนี่ย วันที่ 22
วันที่ 22
ให้ใส่ไปนำ
จ้า
อ๋อ นั่นล่ะ บ่แน่ได้เนาะ หาสิ
บ่แน่ค่ะ มันบุญใหญ่ บุญพระเวส
ครับ
บุญพระเวสสันดร
ครับผม
นั่นน่ะ ญาติทิม
คือพระธุดงค์แกจะบอกแม่เป็นประจำ
แม่น เบิ่งหันบ่มา แม่ก็เลยบ่ได้โทรถาม
ครับ
บ่ได้โทรถามว่าตัวใด บัดหาเลขออกมา ถืกบ่ถืกจังได๋ บ่บอกเนาะ
เขาถูกกันยังไง โห เป็น 10 ล้านเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ผู้เขามีเงิน เฮาบ่มีเงิน
โอ้
เฮาซื้อ 5 บาท 10 บาทก็ยังบ่อัน บ่ได้เนาะ
ครับ
เฮาบ่มีเงิน
พระถูก 10 ล้านเลยเนาะ ดีใจกับเขาด้วยเนาะแม่เนาะ
ดีใจตัว
ถูกหลายคนบ่แม่
ยิ่งได้ยิ่ง
เขารวมกันหรือแม่ หรือว่าเจ้าเดียวนะครับ 10 ล้านนี่
เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
แม่น
เขาถืกหลายงวด
ถืกไม้ เขาก็ถืกหลายงวดแน่ ถืกแต่ละเทื่อนี่เขาได้
เขาได้หลายงวด
ได้แน่นเลยนะเต็มเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดหยัง เฮ็ดคือเฮ็ดแม่นบ่ ทำคือทำ เฮ็ดบุญ เขาคือเฮ็ดบุญ เฮ็ดยิ่งเฮ็ดยิ่งได้ ยิ่ง
ยิ่งเฮ็ดยิ่งได้
ยิ่งเฮ็ดยิ่งได้
เขาสร้างวัดซอยปู่
แม่น เขาสร้างยิ่งได้อีก เขาบ่แม่นว่าอัน แม่นสิได้ 5 บาท 10 บาท เพราะว่าเพิ่นบอกไปแล้ว เพิ่นก็ได้อีก
ครับ
เพิ่นก็ได้มาอีกจังซี่นะ ได้คือได้จังซี่ล่ะ
คือเพิ่นสร้างวัด
สร้าง
เหมือนกับเพื่อนได้ 10 ล้าน เพื่อนก็สร้างวัด
ก็สร้างอีก
เป็นล้าน 2 ล้าน
แม่น แบบเนี้ย ก็ได้อีก
ก็ได้อีก
แม่น บ้านพวกอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ได้อีกจังซี่นะ เขาได้เขาก็ใส่ ใส่ ใส่ เขายังทุ่ม ทุ่ม ทุ่มขึ้น
ถืกหลายงวด
ทวีขึ้นนะ
ถืกตลอด
ยิ่งได้ ว่าซั่น ยิ่งทำยิ่งได้เขายังว่า
ครับ อันนี้เป็นเลขพระธุดงค์เนาะแม่เนาะ
แม่น
กี่งวดติดแล้วครับแม่ที่เขาได้กันมาเนี่ยแม่
มาเรื่อยๆ เนาะ จันจิราก็อยู่นี่ก็รู้น่ะ
แต่ที่แน่ๆ คือ 779 แล้วก็
779 แล้วก็มา 51
อ๋อ งวดนี้คืองวดที่ 3 ที่
งวดนี้เป็นงวดที่ 3
โอเคครับผม
725
แม่น ต้อง 725 เดี๋ยวนี้เราก็สร้างวัดอยู่พุ้นน่ะ หม่องเราไปธุดงค์นั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างอยู่พุ้น ก็เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ไปจังซี่นะ เฮ็ดกุฏิ เฮ็ดตามศรัทธา ผู้เพิ่น ไปสร้างนำจั่งซี้นะ
ครับ แล้วแม่อุดรไม่ฝันบ้างเหรอครับผม ได้มาแล้ว
แม่
ฝันดีบ่
อุดรฝันมาจังได๋เนาะ ก็ยังคิดบ่ออกอยู่
โอ้ จำฝันเจ้าของไม่ได้
แล้วจำบ่ได้
เอาเลขพระธุดงค์นี่เหรอแม่เนาะ
แม่
แต่ว่าอันแม่อุดรขายหยังน้อ มาอุดหนุนแหน่ เพิ่นก็เปิดร้านใหม่
แม่อุดรก็ขายอัน อีหยังนะ แกงเส้น ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
หน้าบ้านบ่
หน้าบ้านนี่ล่ะจ้า มาอุดหนุนเด้อ มาซิมเบิ่งเด้อ
ทางไปวัดบ้านมืด
ทางไปวัดบ้านมืด ไปบ้านแมดนี่ล่ะจ้า ให้มาซิมเบิ่งเด้อ แต่ว่าแม่อุดรบ่ฝันหรอก แต่ว่าแม่อุดรมักเลขอัน 504
504
อันนี้คือแม่อุดรมักใช่ไหมครับแม่
จำได้แต่เลขมันบ่
แม่น จำได้แต่เลข 504 เพราะว่าอหยังติ มื้อนั้นขายของสิล่ะ ขึ้นอยู่มือนี่ เป็นเลขศูนย์ แหมสิตีเป็นหยังนะ เป็นเลขศูนย์น่ะ
ครับ
เป็นเลขศูนย์อยู่กลางมือนี่แหม เป็นเลขศูนย์นี่ก็ห้าแม่นบ่
ครับ
มาคิดว่าแม่ญิงก็สี่แม่นบ่ ก็เลยตีเป็น 504
504
นี่ นี่ นี่ขึ้นอยู่มือนี่ล่ะ
ครับ
อันน่ะ ขึ้นขั้นขั้นขั้นเก่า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 
ครับผม
ก็เว้าให้ฟังนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
คือมักคือ 504 เลย
แม่น มักคือ 504
ครับ
นั่นน่ะ
เอา
ลองเบิ่ง
เอา ยกให้ดูหน่อยครับผมเนี่ย
แม่บาดนี้
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
เป็นแนวทาง
เลขพระธุดงค์กับเลขแม่อุดรมักเนาะค่ะ
บาดนี้ข้างล่างสิเป็น 81
ครับ ข้างล่าง มีแต่ 18 นะแม่
81 ซื่อๆ
18
81 หรือ 31 นี่ล่ะ
18
มีแต่ 18 นะแม่
อ้าว
พระธุดงค์แกให้ 18
เพิ่นว่า 18 มาหั่นนี่
แม่ว่าอัน 81 ของ
กลับเอาเนาะ โอ้ ของแม่
ของแม่
ของแม่น่ะ 81 ล่าง
โอ้ย
โอ้ย ว่าแม่นของพระ
81 กับ 31 ล่าง
จับนิ่งๆ จับนิ่งๆ
แม่ แม่จับนิ่งๆ หน่อยครับ
มันยินบ่ ของแม่อุดรมี 81 ล่างกับ 31 ล่าง
จ้า ของยินอยู่จ้า
อันเดียวกันเนาะ 81
จ้า 18 มันๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง
แม่หันทางนี้นิดนึงแม่ เออ
ไม่ได้แล้วไป
ครับ อันนี้พระธุดงค์นะครับ
เพิ่นสิเป็นงานวันที่ 22 ถ้าใครจะร่วมถวายปัดน้ำหรือว่าปัจจัยช่วยงานก็ได้ หรือว่ามาด้วยตัวเองก็ได้
มาด้วยตัวเองก็ได้เด้อ ยิ่งเฮ็ดยิ่งได้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
คันเพิ่นได้ก็สิได้นำเพิ่นได้ ฮักอยากได้นำเพิ่น
ครับ
เฮาอยากได้นำเพิ่น แต่ว่าเฮาบุญเฮาบ่มีท่อเพิ่น มันก็ได้ซ้ำเฮาได้เฮ็ดนั่นนะ
ครับ เอา ขอบคุณแม่อุดรครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
หันมาตั้งปีแน่แม่ บ่ทันเห็น
ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ เห็นบ่จันจีระ
จ้า
เห็นแล้วไปคะ
เห็นแล้วค่ะ
หันมาอีก
เดี๋ยวเพิ่นถ่ายอยู่ เห็นแล้วไปคะ
ชัดเจน
อีกจักหน่อย
โอเค
จ้า
เห็นแล้วไปคะ
ถอยหลังอีกแม่ จ้า พอดี
เต็มจอ
แคปไว้นะคะ งวดนี้มาลุ้นกันเนาะ แม่อุดรได้เลขพระธุดงค์